โอเคค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คุณครูจะมาทวนในเรื่องของ adjective นะคะเสร็จแล้วคุณครูจะให้เติมคำศัพท์นะคะเชื่อมโยงนะคะกับรูปภาพนะคะให้มันสมบูรณ์ โอเคเนาะ ทีนี้อ่ะในตัวใบความรู้นะคะคุณครูจะมีอยู่ 2 เรื่อง มีอยู่ 2 เรื่องโอ้เดี๋ยวมีอยู่ 2 เรื่องนะคะ หรือว่า 2 อัน ซึ่งตัวแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง reaction นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ reaction reaction คืออะไร reaction คือลักษณะท่าทางนะคะ การแสดงออกนะคะว่าในช่วงเนี่ย reaction and free time เนี่ยก็คือการแสดงออกหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรในช่วงเวลาว่างนะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยของเราอ่ะ มันก็มีทั้งเรียนเนาะ ทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำงานทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ ซึ่งแต่ในนี้ค่ะในตัวอย่างของครูเนี่ยที่คุณครูจะนำมาให้ดูกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยตรงนี้ที่เราเห็นชัดเจนเลยตรงนี้คืออะไรลูก คือ swimming swimming ก็คือว่ายน้ำว่ายน้ำส่วนคนนี้ล่ะ surfing the internet นะคะ ก็คือเหมือนเล่นเกม เล่นอินเทอร์เน็ตนะ เล่น Facebook อะไรไป คนนี้ล่ะ doing exercise doing exercise คือการออกกำลังกายค่ะ Doing exercise คือการออกกำลังกายนะคะอ่ะดูคนนี้ค่ะ reading a book reading a book ค่ะ reading a book ก็คืออ่านหนังสืออ่านหนังสือทุกอย่างเป็นอ่านหนังสือได้หมดลูกไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือการ์ตูน อ่านหนังสือนิทาน อ่านหนังสือเรียนก็อ่านหนังสือได้หมดนะคะต่อไปค่ะ buying some foods นะคะอันเนี้ยทุกคนอาจจะชอบอยู่แล้วนะคะ ของเราน่าจะแบบว่าไปเดินที่ตลาดก็ได้ค่ะ ไปซื้ออาหาร ไปซื้อขนม ไปซื้อของต่างๆนะคะ buying some food นั่นเอง นี่คือนะคะเป็น reaction free time นะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ว่าเราแบบเหมือนคล้ายๆว่า ถ้าคุณครูถามว่าตอนนี้หนูกำลังทำอะไรอยู่ หนูสามารถบอกเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ เหมือนถ้าคุณครูยกตัวอย่างของเจน ของเจน เจน ของเจน ของเจนนั่นก็คือ What is Jane doing?
What is Jane doing? What is Jane doing? Jane นะคะก็จะต้องเราก็ต้องตอบแทนเจนนะคะว่าเจนเนี่ย she is swimming she is swimming นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นคำถาม อันนี้จะเป็นคำตอบ โอเคเอาเราไปลองดูอีกคนหนึ่งดีกว่าเหมือนตรงนี้ค่ะ เขาถามว่า What is the boy doing? อันนี้คำถามนะคะ What is the boy doing? He is surfing the internet นะคะ What he is surfing the internet ก็คือเราเอาประโยคตรงนี้ลูก เราเอารูปประโยคตรงนี้ที่เขาให้มา เรามาเติมคำ เรามาเติมประธานแล้วบวก subject เข้าไป เรามาเติมประธาน ประธานเราพูดถึงเขานะคะ ถ้าพูดถึงคนอื่นก็จะเป็น he แบบนี้ เราก็เติม is เข้าไป แล้วก็ตามด้วยประโยคที่เขาให้มาตรงนี้แค่นั้นเลยนะคะอ่ะไม่ได้มีอะไรอื่นนะคะ เอาแค่นี้ ซึ่งในตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ใน present continuous tense นะคะ เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นกำลังเกิดขึ้นหรือว่ากระทำอยู่ตอนนั้นก็ได้ค่ะ ก็คือเนี่ย ก็ต้องมีประธานของประโยคนะคะทำปฏิกิริยาทำกิริยาตรงนั้นอยู่ขยับแข้งขยับขากำลังทำอะไรอยู่ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองไปดูอีกใบหนึ่งกันเลย นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะชัดขึ้นนะคะ ชัดขึ้น ดูซิอ่ะ ให้ดูนะคะ look คือมอง มอง listen and read นะคะ ฟังจากคุณครูนะคะ แล้วทีนี้อ่ะ ดู A เขาบอกว่า swimming pool swimming pool คือสระว่ายน้ำอ่ะ เราก็ลองไปเอาประธานค่ะ ประธานเขามีกี่คนลูก เขามี1เขามี2เขามี1กับมี2แสดงว่ามันมากกว่า1อันนี้เป็นการทวนนะ ครูเคยสอนไปแล้วครูเคยสอนไปแล้ว อาจจะตั้งแต่เทอมที่1ค่ะ อันนี้ครูทวนเพื่อที่จะเผื่อเราจะมีในข้อสอบนะคะอ่ะเป็นการที่เขาเนี่ยอยู่กัน2คน ถ้า2คนจะต้องเป็น they นะคะ They are swimming in the swimming pool นะคะ ก็คือพวกเขาเนี่ยว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำนะคะอ่ะพวกเขาว่ายน้ำอยู่ในสระ ว่ายน้ำ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ B ค่ะ ข้อ B เขาบอกว่า Internet Cafe Internet Cafe ก็คือง่ายๆค่ะ ร้านอินเทอร์เน็ตนั่นแหละลูก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะถ้าใครเคยแบบไปร้านอินเทอร์เน็ตก็จะได้ไปเล่นเกมเนาะ แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ต้องไปร้านเรา มันก็เล่นได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็คือเล่นในโทรศัพท์ของตัวเองได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ดูซิว่าเขาพูดว่ายังไง เราจะต้องเติมว่ายังไง เขาบอกว่า the boy are surfing the internet นะคะ in the internet cafe ก็คือเขาเนี่ยไปไหนกันลูก พวกเขานะคะเล่นนะคะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต ที่นะคะ ที่ร้าน อินเตอร์ โอ้ ตัวหนังสือของครู อินเทอร์เน็ต นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า Sport Center Sport Center นะคะ มันมีได้2แบบนะคะ คำว่า Sport Center ก็คือเหมือนแบบเป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมกีฬา หรือที่เขาจะใช้เรียกกันก็คือยิมค่ะ ก็ได้นะคะ เป็นแบบเหมือนมาตรงนี้คือแบบเป็นที่แบบออกกำลังกายโดยเฉพาะเลย อะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ดูสิคะ เขาบอกว่า they are doing exercise in the sport center ก็คือพวกเขานะคะกำลัง พวกเขากำลังออกกำลังกายนะคะ ใน อ๋อ เอาที่ก็ได้ ที่ศูนย์รวมกีฬานะคะ ทุกครั้งจบประโยคอย่าลืมเติมจุดนะลูก แบบนี้ ต่อไปค่ะ bookshop bookshop คือร้านหนังสือ bookshop คือร้านหนังสือนะคะ เรามาดูกันค่ะ They are buying books in the bookshop นะคะ ก็คือพวกเขากำลังซื้อหนังสือในร้านหนังสือนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อ E เขาบอกว่า supermarket supermarket ก็คือเหมือนห้า supermarket ก็คือ ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าหรือง่ายๆนั่นแหละลูกก็คือ ตลาดก็ได้ ตลาดก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะเรียกห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดอย่างเดียวก็คือ market ถ้าเจอ market อย่างเดียวเป็นตลาดนะคะ เอาเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเดียวนะ อ่ะ โอเค ดูซิเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า she is buying some foods in the supermarket นะคะ ก็คือเขาเนี่ยหล่อนเนี่ย หล่อนนะ she แปลว่าหล่อน หล่อนเนี่ยกำลังซื้ออาหารนะคะ ในห้างสรรพสินค้า อ่ะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ตรงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่คุณครูมาร์กไว้ให้ ตรงนี้เราจดลงไปด้วยนะลูก จดลงในสมุดนะคะ ให้จดคำศัพท์นี้ลงในสมุด ให้จดคำศัพท์นี้ลงในสมุดนะคะ ตรงข้างบนเนี่ยไม่ต้องจดนะลูก ข้างบนไม่ต้องจดนะคะ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูพอเข้าใจแล้วหรือยังว่าในงานของครูที่สั่งวันนี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเอ่ย ให้ดูใบงานที่1ก่อน ใบงานที่1เนี่ยมันเป็นคำถาม แล้วก็มีคำตอบมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ง่ายๆ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มีคำถาม แล้วก็มีคำตอบให้เราแล้วเรียบร้อย ซึ่งในต่อไปนี้ค่ะ ที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เราจะไปดูกันว่าใบงานของเราจะเป็นแบบไหนกันเลย ไปเลย ง่ายนิดเดียวเองง่ายนิดเดียวเองนะคะ ซึ่งในนี้นะคะคำสั่งของครูเนี่ยบอกไว้ว่า match and write the compress นะคะ sentence ก็คือโยงนะคะ หรือว่าจับรูปภาพเนี่ยให้มันถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จบแค่นั้น ให้เราเติมนะคะ เติมประโยคเข้าไปให้มันถูกต้องอีกนะคะ ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองนะคะอ่ะดูตัวอย่างค่ะ ในนี้เขาตัวอย่างมาอยู่ข้อที่1นะคะ ตัวอย่างอยู่ในข้อที่1 ข้อที่1โยงมาแล้ว อีตุ่มมาหาภาพนี้ ภาพนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาเติมประโยคไปว่าอะไรลูก Tom นะคะ Tom is reading นะคะ a book in the bookshop นั่นเองนะคะ นี่คือประโยคที่ถูกต้อง ซึ่งหนูไม่ต้องกลัวลูก เดี๋ยวคุณครูพาทำ โอเคไหมเดี๋ยวครูพาทำนะคะ เดี๋ยวครูพาทำอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อนี้กันค่ะ เราไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าอะไรลูก คุ้นไหมคุณครูพูดไปให้แล้ว surfing the internet แสดงว่าเกี่ยวกับอะไรลูก เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเล่นเกมนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเล่นเกมหรือร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็โยงมาเลยสิลูก โยงมาหาเลยค่ะ ร้านอินเทอร์เน็ตตรงนี้ร้านอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ร้านอินเทอร์เน็ต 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 ร้านอินเทอร์เน็ตต้องบอกว่ายังไงดีนะ ร้านอินเทอร์เน็ตอ่ะ ร้านอินเทอร์เน็ตต้องบอกว่ายังไง ร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะบอกว่า the boy นะคะ the boy นะคะ the boy are ให้เราก็เขียนลงไปนะลูก the boy นะคะ are โอ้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  the boy are surfing เอาคำนี้ใส่ลงไปนะลูก นี่คำที่อยู่ตรงนี้ เนี่ยคำที่ครูขีดไว้เนี่ย surfing surfing the internet นะคะ in อะไรลูก in อะไรคะ in the เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้ดีกว่า เดี๋ยวหนูเขียนไม่ออก อ่ะ คุณครูขอเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะลูก หนูก็ไปเขียนให้มันตรงกับตรงประโยคนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ในของข้อ 3 ข้อ 3 เขาบอกว่าอะไรลูก swimming swimming จำได้ไหม swimming คืออะไร swimming ก็คือ เห็นหรือยัง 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 swimming swimming คุณครูเห็นแล้วนะ อ่ะ swimming ก็อยู่นี่ไงจ๊ะ โยงกลับขึ้นไปหาผู้หญิงที่กำลังว่ายน้ำอยู่นี่ลูก swimming เขาบอกมาว่า the girl the girl แล้วควรจะว่ายังไงดีอะ the girl มีผู้หญิงคนเดียว มีผู้หญิงคนเดียวใช้ is ค่ะ is swim เต็มประโยคนะคะ The girl is swimming in the swimming pool นั่นเองก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเขาถามว่า doing exercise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  อยู่ไหนจ๊ะ doing exercise อยู่ตรงนี้ลูก เขากำลังเล่นนะคะ เล่นเครื่องเล่น เล่นออกกำลังกายกันอยู่นะคะ มีกี่คนเนี่ย มี 1 2 3 4 นะคะ ก็เลยต้องขึ้นต้นด้วย we นะคะ พวกเขาหรือพวกเราเนี่ย พวกเรานะคะ พวกเรากำลัง พวกเราเนี่ยกำลังนะคะ ก็จะต้องเติมเป็น are We are doing exercise นะคะ in the sport center นั่นเอง ต่อไปเหลือข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายหลับตาโยงก็ยังได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ buying some food buying some food ค่ะ นี่โยงขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ buying some food นะคะ ก็คือเนี่ย เขากำลังนะคะ ซื้ออาหารอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตจำได้ไหมคุณครูบอกไปแล้ว เหมือนในตัวอย่างได้เลยนะคะ ในนี้ก็ตอบไปค่ะว่า they are the supermarket ค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่สะดวกปริ้นนะคะ ก็ปริ้นได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกนะคะครูอยากแนะนำให้หนูทำแบบนี้ ให้หนูเนี่ยเขียนนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาว่ามาอะไรนะคะ เสร็จแล้วหนูก็เขียนตอบเลย หนูดูจากตรงนี้ หนูก็เขียนตอบไปเลย เขียนตอบไปเลยค่ะ ไม่ต้องโยงนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่สามารถปริ้นได้นะลูกก็โยงให้คุณครูหน่อยนะคะโยงตรงนี้ให้คุณครูหน่อยนะ นี่โยงตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ปริ้นไม่ได้ก็จดแค่ตรงนี้ลูก read a book นะคะ read a book แล้วหนูก็มาตอบ หนูก็มาตอบค่ะ อันนี้มันอยู่ในข้อ 1 ใช่ไหมหนูก็มาเขียนให้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน ก็เป็นแบบประมาณนี้ค่ะ เขียนข้อที่ 1 reading a book แล้วหนูก็มาตอบค่ะว่า Tom shop นะคะ Tom is reading a book in the book shop แบบนี้ค่ะ ข้อต่อไปหนูก็เขียนต่อไปแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ปริ้นไม่ได้นะสำหรับคนที่ปริ้นหน้านี้ออกมาไม่ได้นะคะ ก็ให้ทำแบบนี้นะคะ เขียนตอบให้คุณครูแบบนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในรายวิชาภาษาอังกฤษของวันนี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูไม่มีคะแนนให้เนาะ บ๊ายบาย